ผมเป็นต่อเอสปีการศาสตร์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเป็นเดือนครับเดือน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แป๊ะมีนบุรีครับ
มีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
รุ่นพี่หลายคนครับ
ก็คือพวกพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ สิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบเจ็ดครับหกสิบแปด
เรามวยอืมเรามวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้วอย่างไฟต์นี้เรามาเจอกับจาขอบเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกด้วยได้ศึกษาเกมวันต่อเข้ามาปะ
ครับผม ไม่ได้
ยังไม่ได้ดูเลยแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ครับ ออกออกเรื่อยๆครับ
อ่าก็ค่อยๆออกไปตามสไตล์เราเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่ที่ไหนนะอาจารย์ราชบุรีครับ
ลพบุรีวันนั้นเราเจอกับ
กับ เพชรสิงห์คอนครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อย เท่าไหร่อาจารย์
ร้อยสี่สิบเอ็ดอืมวันนี้ก็ต่อยร้อยสี่สิบเอ็ดอีกเมื่อกี้สอบหนักแล้วเกินหรือขาด
น้ำหนักนี่แหละครับ ครับผม เกินครับ
เกินอยู่ประมาณจุดหนึ่งโอ้เดินไปเดินมานี่น่าจะผ่านแล้วนะ
จุดหนึ่งครับ ครับ
ไม่น่าใส่เสื้อคลุมแล้ว
ครับ
นี่พี่เดินตามนี่เหงื่อแฉะ <laughs> แค่จุดหนึ่งเองสบายสบายร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ แปดสิบครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้สมบูรณ์แข็งแรงเรื่อยเย็นนี้พอชัยนะกับค่ายเราเหมือนเดิม
ครับ ครับผม
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
สามสี่โล
สามกิโลได้เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ประมาณห้าสิบไฟต์ได้ครับ
เราคนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝาก เอฟ ซี ชาวสุราษฎร์ช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะโอเคขอบคุณมากครับครับผม
เต็มที่แน่นอนครับ ขอบคุณครับ